happysky channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่อยากจะรู้วิธีในการตั้งค่าเวลาล่วงหน้านะคะสำหรับเพจ Facebook นะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ happysky channel ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันแบบนี้เลย ให้เราไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ กดไปแล้วก็พิมพ์คำว่า Business Suite นะคะ นี่พิมพ์คำนี้เลยนะ แล้วก็กดติดตั้งนะคะ หน้าตาแอปพลิเคชันเขาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วพอกดติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดเลยค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะเด้งมาในส่วนที่เป็นเพจของเรา ถ้าใครมีเพจเยอะมากทำยังไง มาตรงด้านบนตรงนี้นะ กดเลย แล้วไปเลือกเพจนะคะที่เราต้องการที่จะโพสต์นะคะ คลิปหรือวิดีโอของเรานั่นเอง ฟ้าก็จะเลือกมาสักหนึ่งเพจนะคะ ยกตัวอย่างเพจนี้ เอาละ เสร็จแล้วนะคะ ให้มาดูด้านล่างนะ ด้านล่าง ให้ดูตรงนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองอันเนี่ย กดเลย พอกดเสร็จแล้วนะคะ ให้ดูด้านบนมุมขวาเนี่ยนะคะ มันจะมีคำว่า planner ตรงนี้นะคะ กดเลยค่ะ เอาละ เนื่องจากว่าตรงนี้แหละที่คือส่วนที่เราต้องการที่จะมาออกแบบกันนะคะ ตรงนี้คือวันที่วันที่ฟ้ากำลังพูดหรืออัดคลิปวิดีโอให้กับทุกคนก็คือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ เราก็มาดูนะ วันที่หนึ่งธันวาเราก็สามารถออกแบบได้นะ วันนี้วันที่ สามสิบ ฟ้ายังไม่ได้ออกแบบอะไรเลยนะคะ เราสามารถแตะตัวเลขนั้นๆได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมวันที่ สามสิบ นะคะ เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ สามสิบ กดแตะตรงนี้ได้เลย แล้วกดโพสต์ได้เลยนะคะ เอาล่ะ ก็ฟ้าก็ไม่ได้เลือกโพสต์อื่นนะ ฟ้ากดเรียบร้อยไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มาตรงนี้ได้เลย แล้วกดตามสเต็ปเลยนะคะทุกคน ฟ้าจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน กดตึ้ง แล้วก็กดเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะตั้งค่าตั้งชื่อได้นะคะเสร็จแล้วกดถัดไปนะ ทีนี้มันจะมีให้เราแบบเลือกเอ่อกำหนดเวลาล่วงหน้านะคะ เห็นไหมกำหนดเป็นเวลาภายหลังนะคะ เราสามารถติ๊กตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูนะ กดนะคะ เป็นพรุ่งนี้เนาะ เวลาฟ้าก็จะเลือกเวลาเป็น อ่ะ ถ้าหกโมงเช้าของฟ้าตอนนี้มันก็จะเป็นเที่ยงของที่เมืองไทยนะคะ ถ้าเป็นตีหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดโมง ตีสองก็จะเป็นแปดโมง ฟ้าเลือกเป็นตีสาม เก้าโมงเช้าละกัน เสร็จแล้วกดตกลงนะคะกำหนดเวลา เอาละนะ โอเค เสร็จแล้วก็กดกำหนดเวลาเรียบร้อยแล้วเนาะ เห็นไหม มันก็จะกำลังอัปโหลดให้เรานะคะ เนี่ยเห็นไหมตรงด้านบน เอาละ ทีนี้ สักครู่สักครู่สักครู่เขากำลังเด้งเด้งเด้งเอาละทีนี้ต่อมาถ้าเราอยากที่จะใส่ ข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรเพิ่มอีกเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะคะมาดูวันที่หนึ่งนะมีอะไรเพิ่มเติม เราก็มาแตะวันที่หนึ่งได้เลยนะคะ แตะตรงนี้ก็ได้แตะตรงนี้นะคะกดโพสต์เหมือนเดิม กดเรียบร้อยไปฟ้าไม่ลงที่ไหนทั้งนั้นนะคะแล้วก็มาดึงเป็นอันนี้ โอเค อาหารยอดฮิต ของคนสวีทนะคะ โอเค กดถัดไป ทีนี้ตั้งค่าเวลานะคะ เป็น วันพรุ่งนี้นะคะ ทีนี้เวลานะคะเป็นแปดโมงเช้าตามนี้ก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็นะฟักลงคลิปอันนี้นะกดกำหนดเวลาไป เห็นไหมเขาก็กำลังอัปโหลดให้เรานะ มาดูวันที่สามสิบสิเกิดอะไรมีอะไรเกิดขึ้นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหม ฟ้าตั้งค่าเป็นวันที่ วันที่วันที่หนึ่งนะคะก่อนหน้านี้เห็นไหมตีสามแล้วฟ้าก็ทำคลิปที่สองเป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะหรือบ่ายสองที่เมืองไทยเอาละก็ประมาณนี้แค่นั้นเองนะคุณจะใส่เป็นคลิปจะใส่เป็นรูปภาพจะใส่เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ นี่ วางแผนได้เลยนะคะสเต็ปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆได้เลยนะมาดูนะว่า วัน บางทีเนี่ยเราไม่มีเวลานะเราสามารถใส่เวลาล่วงหน้าแบบนี้ได้เลยนะคะแอปนี้มีทั้งในมือถือ Android แล้วก็ iOS นะคะ ไปเริ่มทำกันเลยนะแบบนี้เจ๋งมากดีมากนะคะช่วยประหยัดเวลานะคะโอเคมาดูตรงนี้หน่อย เอาละเปลี่ยนเป็นเพจอื่นบ้างนะคะเราก็ไปกดเพจนั้นๆได้เลยนะหลังจากนั้นก็มากดตรงนี้เหมือนเดิมนะสเต็ปเหมือนเดิมเราก็เลื่อนไปที่ Planner นะคะทุกคน เห็นไหมพอกดตรงนี้ได้เลยกดโพสต์นะคะรูปภาพ กดเรียบร้อยไปเลยนะคะ โอเคเสร็จแล้วกดถัดไป กดตั้งเวลานะคะกำหนดเวลาฟ้าตั้งกำหนดเวลาเป็นวันพรุ่งนี้แปดโมงเช้าหรือจะเปลี่ยนก็ได้กดตรงนี้นะ แล้วก็กด เป็นเวลาใหม่ก็ได้นะคะฟ้าเลื่อนเป็น หกโมงเช้านะคะเสร็จแล้วกดตกลงกดกำหนดเวลาเห็นไหมเป็นหกโมงเช้านะคะทุกคนเสร็จแล้วกดกำหนดเวลาข้างบนตรงนี้ได้เลย จบนะคะเขาก็กำลังอัปโหลดให้เรานะคะแบบนี้เหมือนกันนะคะง่ายๆนะคะเราก็ทำแบบนี้ได้ทุกทุกเพจของเราเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอข้อความทุกอย่างได้เลยโอเคฟ้าก็จะทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะคะเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ฟ้าด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันเนาะเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีจ้า